สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน จากการเตรียมงานนานนับเดือน วันนี้ก็ถึงวันที่ทุกคนรอคอย ที่จะได้สร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ในพิธีตักบาตรพระ 113,000 รูปทั่วกรุงเทพมหานคร เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 1 ล้านรูปภายในเดือนมีนาคมค่ะ ซึ่งในวันนี้ทีมข่าว New News จะพาทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีตักบาตรพระแห่งแรกจาก 6 แห่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้จัดขึ้นที่สะพานใหม่ตลาดยิ่งเจริญ โดยมีพระภิกษุเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญจำนวน 12,600 รูปค่ะ และที่เส้นทางแห่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ได้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่ทองคำพระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมารไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ พิธีตักบาตรพระครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ณ สะพานใหม่ตลาดยิ่งเจริญ ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระวิสุทธิวงศาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 7 เป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากนาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทัพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นายประสิทธิ์วชิราวุฒิชัย ผู้แทนมูลนิธิโพธิภาวนาสงเคราะห์ กล่าวรายงาน ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นพุทธมามกะ
เป็นพุทธมามกะ
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ในส่วนของผู้แทนนำกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำอธิษฐานจิต ได้แก่กัลยาณมิตรศศิธรโชคประสิทธิ์ กัลยาณมิตรจิตวุฒิลิ้มสิริเศรษฐกุล และกัลยาณมิตรสันจุธาวิชาวุฒิ สำหรับการตักบาตรพระและการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ฟื้นฟูประเพณีการตักบาตร และฟื้นฟูศีลธรรมโลก ให้เจริญรุ่งเรืองดังสมัยพุทธกาล สร้างบุญใหญ่ให้คนไทยและแผ่นดิน นำข้าวสารอาหารแห้ง ที่ได้จากการตักบาตรครั้งนี้ไปช่วยเหลือพระภิกษุสามเณร ทหารตำรวจ คุณครูนักเรียน และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมากว่า 7 ปี นอกจากนี้ยังนำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วนนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศ เช่น ผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมในปีที่ผ่านมา ตามโครงการตักบาตรพระ1 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย และที่สำคัญยังเป็นการตักบาตรในเส้นทางอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารไปยังวัดปากน้ำภาษีเจริญ สำหรับการจัดตักบาตรที่สะพานใหม่ ถือเป็นหนึ่งในเส้นทางอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศเดินทางมาสร้างมหาทานครั้งยิ่งใหญ่ โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จาก 20 จังหวัดในภาคกลางและภาคอีสาน จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โครงการตักบาตรพระ 113,000 รูป ทั่วกรุงเทพมหานครจาก 6 แห่ง ซึ่งได้เกิดเป็นภาพประวัติศาสตร์ขึ้นเป็นครั้งแรก และครั้งประวัติศาสตร์สำคัญ ณ สถานที่แห่งนี้ภาพประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้แสดงให้ชาวโลกเห็นว่าความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนยังคงเหนียวแน่น และสิ่งนี้จะเป็นพลังผลักดันให้สันติภาพโลกเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง
เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งขันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา
ให้ทุกท่าน
การประกอบพิธีบุญในวันนี้
มีสุขสาร ให้ปลอดภัยไร้โรคเริงสุรา
นอกจาก เพื่อจะได้บุญได้กุศลแล้ว
มหาศาล
ยังได้ทราบข่าว
โรคพิพัฒน์ สวัสดิ์ชัย
อันเป็นมงคลคือความดี
ให้ชื่อเสียงเกรียงไกรมเหศักดิ์
เป็นทางที่จะได้อัญเชิญ
ให้คนรักเมตตาอัจฉาสัย
รูปหล่อทองคำ
ให้ครอบครัวมีสุขอย่างทุกใจ
ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
กอบการใดให้รุ่งโรจน์โชคอนันต์
ผ่านในทางนี้ ในวันที่สองอีกวาระหนึ่ง
ในโอกาสนี้นะครับก่อนที่เราจะใส่บาตรก็ขอให้ทุกท่านได้นั่งประจำที่
ก็รู้สึกว่า ทางวัดพระธรรมกาย มีท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี
อย่าเพิ่งใส่บาตรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำใจของเราให้ใ
สะอาดบริสุทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันก่อนนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งหลับตาทำสมาธิกันสักครู่หนึ่งนะครับภายใต้การนำสมาธิของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี
เจ้าอาวาสเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยภิกษุสามเณร กัลยาณมิตรทั้งหลาย ก็ได้ร่วมจิตร่วมใจกันกระทำ ซึ่งเป็นการกระทำที่หาได้ยาก
ผู้สถาปนาโครงการตักบาตรพระ
ขออนุโมทนาสาธุการ
จะประกอบด้วยบทภาวนาว่า
กับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ได้
สัมมา อรหัง
เปิดโอกาสให้พุทธบริษัท
สัมมา อรหัง
อุบาสกอุบาสิกาได้บำเพ็ญทานบารมี
สัมมา อรหัง
เพื่อน้อมนำ
แต่ให้เสียงคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน
จตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายเหล่านี้ไปถวายแด่ภิกษุสงฆ์
นุ่มนวล
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็นับว่าเป็นโอกาสสร้างโอกาสที่ดีให้แก่พุทธบริษัทได้อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสามเณร
ดังคล้ายกลางของ คล้ายๆเสียงเพลงที่ หรือบทสวดมนต์
โดยปรารภเหตุในวัน
ขึ้นใจ
ครบรอบแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทำตาม ที่ นำมาตั้งแต่เบื้องต้น
2,600 ปี ในปีนี้
นั่งก็ดี
เมื่ออาตมาเห็นแล้วก็ชื่นใจ
ธุรกิจการงาน
ว่าวัดพระธรรมกายนั้นสามารถที่จะ
เรื่องครอบครัวหรือเรื่องความคิดสัญญา
รักษาวัฒนประเพณีและสืบอายุศาสนา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงเคราะห์
ทำใจให้เบิกบาน
สามจังหวัด
แจ่มใส
ภาคใต้นั้น
ปลอดกังวล
ก็ได้ใส่วัดธรรมกายตรงนี้ตักบาตรตรงนี้แหละ
เหมือนเรากำลังอยู่ใน
ที่เราชาวพุทธทั้งหลายช่วยกันรณรงค์รักษาไว้และวัดธรรมกายให้เป็นกำลังใจชาวพุทธ
ไม่เคยมี ภารกิจ
มันมาเห็นแล้วอาตมาก็มีความชื่นใจ
เรื่อง
เชิญพรหมอินทร์บดินทร์ล่า
ณ วันนี้ ถนนสายนี้
อีกเทวาคนทันครุฑ
เต็มไปด้วยพระสงฆ์ ซึ่งเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล
ทุกแห่งหน ปวงนาคายักษ์ยมสดมพล
เป็น เนื้อนาบุญ จำนวนถึง 12,600 รูป
ทั่วมณฑล ร่วมสาธุ
เป็นการ
โมทนา
ตักบาตร
บุญตักบาตรสืบสานอายุศาสตร์
โดย ญาติโยม ท่านพุทธศาสนิกชนจำนวน
เหล่าปวงราษฎร์ร่วมใจให้หรรษา
เป็นแสน ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีบุญทุกท่าน
ด้วยระลึกถึงองค์พระสัมมาน้อมบูชามาถวายปัจจัยทาน
ที่ได้มีโอกาส มาร่วมบุญในคาครั้งนี้
วันนี้ผมมีความรู้สึกปลาบปลื้มปิติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่
จะให้เดินไปหลังเวทีเลยครับ ครับ ใครอยู่ใกล้ๆเวทีหลังเวทีก็ใส่ด้านหลังได้เลยนะครับ
วันนี้ได้เห็นพุทธศาสนิกชนชาวไทย เป็นจำนวน
ครับโยมที่อยู่ซ้อนอยู่หลังๆครับใกล้ๆเวทีนะครับเดินไปข้างหลังได้
หลายหมื่นคนทีเดียวครับที่อยู่ ณ
ไปใส่ได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเราก็ใส่ได้เลย
ศูนย์กลางพิธีแห่งนี้ เป็น
พระที่ท่านกำลังยืน
สิ่งที่ยังยืนยันครับว่า
รอบิณฑบาตเราก็ไปใส่ได้เลยนะครับ
ประเทศไทยนั้น
มีพื้นที่แล้วครับตอนนี้เราเคลียร์เก้าอี้แล้ว
พี่น้องชาวไทยเป็นพุทธศาสนิกชนที่
หลังเวทีหลังองค์พระประธานนี่นะครับ
เคร่งครัดแล้วก็รักษาบวรพระพุทธศาสนาของเรา
เราสามารถเดินมาหลังองค์พระประธานได้เลยนะครับ
เป็นที่น่าปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งครับที่
มีพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้เราเคลียร์เก้าอี้แล้ว
ได้เห็นภาพที่สวยงาม
หลังเวทีหลังองค์พระประธานนี่นะครับ
แล้วก็เป็น ยิ่งใหญ่จริงๆครับเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ก็
เราสามารถเดินมาหลังองค์พระประธานได้เลย
เชื่อว่าการเผยแพร่ภาพตรงนี้ออกไปนะครับ
แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะเราเคลียร์พื้นที่เก้าอี้แล้วเห็นไหมครับว่า
จะได้เป็นบุญกุศลที่จริงๆนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เขาบอกว่าพุทธบริษัทสี่
ก็ อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับว่าใน
ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
วันพรุ่งนี้ที่
แยกรัชโยธินครับ
เมื่อพระอาทิตย์ครับดวงเดียวก็มีพลังมากเลยครับ
แล้วก็ในวันเสาร์อาทิตย์ต่อๆไปที่
เราชาวพุทธนะครับนี่พระคุณเจ้ามาเป็นเนื้อนาบุญแล้วนะครับ
บริเวณสะพานควายและที่ประตูน้ำ
สามเณรก็มา
ที่ เยาวราชแล้วก็ที่
พวกเราบาสกบาสิกาก็มาก็เรียกว่าพุทธบริษัทสี่นะครับ
วงเวียนใหญ่ครับ ก็ เชิญชวนครับมาร่วมงานบุญงานกุศลกันครับ
วันนี้ได้สร้างมหากุศลใหญ่นะครับ
ชาวพุทธนะครับทุกท่านที่อยู่
ขยะรวมก็เก็บขยะเลยครับ เพราะว่าเช็คก่อนที่จะเดินขึ้นนะครับ
4 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ขอให้ท่านนะครับรับทราบไว้ครับว่าพวกเรานะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
วิยาวัตถุ 10นะครับวิยาวัตถุใหม่นะครับเป็นบุญหนึ่งใน
เราก็ช่วยกันครับในเรื่องในการทำบุญนะครับแล้วก็เผื่อแผ่ไปยังพี่น้องที่อยู่
เป็นบุญที่ไม่ต้อง
ทาง 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับนะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับ
สิ่งที่พวกเราทุกคนได้ร่วมใส่บาตรเนี่ยทั้งข้าวสารอาหารแห้ง เป็นกำลังสำคัญที่นอกเหนือจากต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้ว ตัวอาหารนี้เองก็ยังเป็น สรรพกำลังสำคัญที่จะทำให้พุทธศาสนาในภาคใต้นะครับ คณะสงฆ์ที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็ยังได้รับ ปัจจัยได้รับอาหารอยู่ ท่านก็ยังสามารถดำรง ศาสนกิจนะครับ สามารถยืนหยัดอยู่ในพื้นที่ แล้วก็ยังคงรักษาธงชัยพระอรหันต์ในผืนแผ่นดินไทยได้ในทุกตารางนิ้วเป็นที่น่าชื่นชมครับ
เห็นชัดเลยว่า
ครับแต่ว่าเรากำลังมา
คนไทยเรานั้นศาสนาพุทธศาสนาประจำชาติ
greening นะครับ greening พื้นที่ตรงนี้ให้
เป็นความยั่งยืนและเป็นความยิ่งใหญ่
สะอาดสว่างใจของเราก็สะอาดสว่าง
ต่อไปนะฮะ คือเห็นแล้วภาพอย่างนี้กิจกรรมอย่างนี้เป็นการรวมพลังได้บางทีเราไม่มีกิจกรรมนี้จะไม่เห็นว่าชาวพุทธมีความศรัทธาพุทธศาสนาอย่างไรบ้างแต่วันนี้เห็นชัดที่สุดแล้วเป็นคนเดินมานี่ทุกคนมีความสุขทุกคนไม่บ่นเหนื่อยเลยครับก็อยากให้เป็นอย่างนี้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายที่ ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องมาอีกนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลนะครับดังนั้น ที่อยู่ข้างหลังทำไปนิ่งๆ สบายๆครับ ที่อยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วก็ค่อยๆขยับถอยหลัง นะครับ
เตรียมการได้ตั้ง2-3 วันก็คือตัวเองขายของใช่ไหมก็เตรียมแพ็คของแพ็คอะไรอย่างเงี้ย
เชิญทุกท่านได้ประนมมือเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ
หลายวันละ ก็คือวันนี้ขายของก็ตั้งใจหยุดเลยมาทำเลย
รองแม่กองบาลีสนามหลวง
ก็คือแบบ น้อยน้อยน้อยครั้งที่เราจะเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 4 รองเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านประธาน
นี่เกิดมาก็ อายุ 30กว่าก็เพิ่งเจออะไรเงี้ย
เตรียมของมาหลายวัน 2-3 วันนะคะ แต่ก็เริ่มแพ็คเมื่อคืนรู้สึกว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะที่ได้ตักบาตรพร้อมเพรียงกันพระสงฆ์จำนวนมากขนาดนี้ค่ะ
สมัยนี้ต้องแบบว่าอันไหนที่เราที่จะทำบุญได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทำครั้งหนึ่งมีนานๆทีอะค่ะ 12,600 กว่ารูปใช่ไหมคะพอมาดูแล้วแบบโอ้โหเยอะค่ะ เหมือนเป็นอะไรที่เราต้องแบบมาทำบุญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขามีโฆษณาว่าตักบาตร 12,600 รูป
สังฆทาน ขอเรียนเชิญ คุณศศิพรโชติประสิทธิ์เป็นประธานบุญพิธีในการนำกล่าว
ก็เลยศรัทธาครับผมศรัทธาอยู่แล้ว ศรัทธาพุทธศาสนา เพราะว่าไม่เคยมีบ่อยๆอย่างนี้ ก็ผมคิดว่าตั้งแต่ผมอายุ60กว่าผมเพิ่งเคยครั้งแรก ที่มี 12,600 รูป ครั้งแรกครับ
ปลื้มใจกันมากๆเลยนะคะหลายๆท่านเนี่ยโอ้โห
ผมคิดว่าการจัดตักบาตร 1 ล้านรูปทั่วประเทศเนี่ยนะครับในกรุงเทพมหานครนี่ก็
สมเป็นต้นบุญต้นแบบของชาวพุทธนะคะนั่งลงใส่บาตรคุณย่าคุณตาคุณยายนะคะยืนไม่ไหว
คงเป็นแสนนะครับก็คิดว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆสำห
นั่งก็เมื่อยก็ยืนเข่าเอาได้
รับพุทธศาสนิกชน แล้วก็
นะยืนเข่า
เป็น
คุณ
ได้
แบบอย่าง
วัชรา
นะคะ
ที่ควรจะทำต่อๆไปทุกๆปีครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือการ
ต่อไปนี้ประเทศชาติเศรษฐกิจสังคมพระศาสนาศีลธรรมจะถูกฟื้นฟูขึ้น
1,600 รูปเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น บอกต่อๆกันไปนะครับไปทำอีกนะครับ
เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เดือนนี้ทั้งเ
แล้วจากวันนี้จนถึงวันที่ 25 จนถึงวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 ที่จะมีการอัญเชิญหลวงปู่ผ่านเส้นทางนี้ บุญกุศลจะทำให้ประเทศชาติของเราทำให้นครหลวงของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
หรือว่าเป็นมหามงคลของชีวิตทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาร่วม ใส่บาตร ที่ทางวัดธรรมกายจัดทุกครั้งก็ปลื้มปิติทุกครั้งนะคะเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็มีความพร้อมเพรียง เปี่ยมด้วยศรัทธานะคะประชาชน หลั่งไหลมามากเหลือเกินก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องขอขอบคุณนะคะทางมูลนิธิธรรมกายแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องทุกองค์กรที่ได้จัด พิธีดีๆเปิดให้ประชาชนได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญร่วมตักบาตรร่วมได้ตั้งใจที่จะอธิษฐานในการที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนตามครรลองที่พระพุทธเจ้าได้นำทางไว้นะคะ
ในปีพุทธศักราช 2555 นั้น เป็นวาระครบรอบ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นปีที่โลกได้รับการคุ้มครองด้วยธรรมะค่ะ จึงสมควรอย่างยิ่งที่ชาวพุทธทั่วโลกจะได้พร้อมใจกันทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ในการเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระอีก 5 แห่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้พรชนกและทีมข่าว New News ลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลองมาทบทวนดูไหม บุญอะไรเราทำที่ผ่านมา ใจใสๆทำไปในทุกครา ชวนกันมาทำบุญด้วยหัวใจ ก่อนและหลังตอนทำก็ใจใส กลับบ้านไปก็ใสได้เสมอ จะบุญไหนบุญใดไม่เคยเผลอใสเสมอปลื้มกันทุกวันไป ยิ้มในใจจะมองไปทางไหน ก็ใช่บุญนั้นฉันเองจะมองซ้ายขวาคนข้างหน้าก็กันนะ ก็สุขในใจ ปลื้มกันใช่ไหมเพราะทำเอง ดาดีดาดาดีดาดีดาดา บุ ในบุญนั้นฉันเอง มีเราอาสาก้าวเข้ามาด้วยตัวเอง เราทุ่มสุดใจ เราปลื้มใช่ไหมที่ทำเอง ที่ทุ่มกันไป เราปลื้มใช่ไหมที่ทำเอง